ถ้าวันหนึ่ง คนที่คุณรักที่สุดกำลังท้องลูกของคุณ แต่เธอกลับกระซิบว่าอย่าเปิดห้องชั้นใต้ดิน คุณจะทำอย่างไร เสียงร้องของเด็กที่ไม่เคยเกิด เสียงกล่อมยามค่ำคืนที่ไม่มีแม่คนไหนควรร้อง และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นบ้านหลังนั้นกำลังรอให้คุณได้รู้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ความลับของภรรยาท้องที่สามีไม่เคยรู้จนวันที่สายเกินไป เรื่องจริงจากความรักที่กลายเป็นคำสาปค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนเข้ามาในบ้านไม้เก่า กลิ่นดินชื้นอบอวลในอากาศ แสงไฟจากหลอดเล็กๆ กระพริบอย่างอ่อนแรง การนั่งอยู่ข้างเตียงภรรยา เธอนอนนิ่งใบหน้าซีดเหงื่อชุ่มทั่วตัว มือของเขาสั่นเมื่อสัมผัสผิวเธอที่เย็นลงเรื่อยๆ เด็กในครรภ์ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลก เสียงกระซิบเบาๆหลุดจากริมฝีปากของเธอ อย่าเปิดห้องชั้นใต้ดินนะ เสียงนั้นสั่นเหมือนแรงสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก่อนที่เปลือกตาของเธอจะปิดลงอย่างช้าๆ สายฝนยังคงตกไม่หยุด แต่ในหัวของการกลับมีเพียงคำถาม ห้องใต้ดินที่ภรรยาห้ามไว้มีอะไรซ่อนอยู่ คืนต่อมา เขาได้ยินเสียงคล้ายคนเดินลากเท้าเบาๆมาจากชั้นล่าง เสียงนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนกำลังพยายามขึ้นบันไดอย่างช้าๆ การลุกขึ้นเดินไปตามเสียง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เมื่อถึงประตูชั้นใต้ดินเขาเห็นแสงไฟสลัวลอดออกมา ทั้งที่ไม่มีใครเคยลงไปจุดไฟที่นั่นมานานหลายเดือน มือของเขาสั่นเมื่อจับลูกบิด กลิ่นบางอย่างโชยออกมา กลิ่นคาวปนกลิ่นเน่า เหมือนเลือดที่แห้งติดอยู่ตามไม้ ภายในห้องมืดทึบ แสงเทียนเล่มเดียวส่องให้เห็นโต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ชื่อของภรรยาถูกเขียนไว้หน้าปกด้วยลายมือหวัดๆ การเปิดอ่านทีละหน้า ข้อความในนั้นเริ่มทำให้มือของเขาเย็นเฉียบ ลูกในท้องไม่ใช่ของเขา แต่เป็นสิ่งที่ฉันสัญญากับบางอย่างไว้ เขาอ่านต่อ ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสำนึกผิด ฉันเห็นมันในความฝันทุกคืน มันบอกว่ามันจะกลับมา เพื่อเอาสิ่งที่เป็นของมันคืน เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหลัง เหมือนเสียงคนสูดลมหายใจใกล้ๆหู การหันขวับไป แสงเทียนสั่นไหวเหมือนถูกแรงลมพัด มุมห้องมืดสนิท แต่เขาเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น รูปร่างคล้ายภรรยา ท้องของเธอโป่งออกเหมือนเดิม แต่ดวงตาเป็นสีดำสนิทไม่มีแววของชีวิตเลย การถอยหลังทีละก้าว เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เสียงที่เขาเคยได้ยินในคืนแต่งงาน อบอุ่นและนุ่มนวลในวันนั้น แต่คืนนี้มันเต็มไปด้วยความเย็นชาและความแค้น การ เสียงนั้นเรียกชื่อเขาอย่างแผ่วเบา เธอสัญญากับฉันว่าจะอยู่ด้วยกันจนกว่าความตายจะพราก เขากลืนน้ำลาย มือข้างหนึ่งจับสมุดแน่น อีกข้างสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น นี่มันอะไรกัน เธอเป็นใครกันแน่ เงานั้นยิ้ม รอยยิ้มกว้างจนเกินมนุษย์ ฉันคือสิ่งที่เธอรักที่สุด แต่เธอไม่เคยรู้ว่ารักของฉันไม่เคยเป็นของมนุษย์ เงานั้นค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด แสงเทียนสะท้อนให้เห็นผิวของเธอซีดจนแทบโปร่งแสง เส้นเลือดสีดำไหลเป็นทางตามแขน และตรงหน้าท้องที่ขยับเคลื่อนไหว เหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ข้างใน การยืนนิ่งร่างแข็งทื่อ เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู กลิ่นคาวเลือดหนาแน่นขึ้นทุกวินาที เขาพยายามถอยหลังแต่ขาไม่ขยับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอไม่ใช่เมย์เขาพูดเสียงแผ่ว เงานั้นหัวเราะเบาๆเสียงเหมือนเด็กทานกล้องประสานอยู่ข้างใน เมย์ยังอยู่ที่นี่ เธอชี้ไปที่หน้าท้องตัวเอง อยู่ในนี้พร้อมกับสิ่งที่เธอไม่เคยยอมรับ การสั่นไปทั้งตัว ภาพความทรงจำไหลย้อนกลับมา คืนหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนเมย์กลับมาบ้านกลางดึก เสื้อผ้าเปียกชุ่มกลิ่นคาวปลากละคลุ้ง เธอบอกว่าแค่ไปไหว้เจ้าที่ริมคลอง เขาไม่ได้ถามอะไร เพราะเธอตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้ว แต่ในคืนนั้นเขาฝันเห็นเธอยืนอยู่ในน้ำ พูดกับเงาดำที่ไม่มีหน้า ตอนนั้นเขาคิดว่าฝันร้าย แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มต่อกันเป็นภาพเดียว เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง เงานั้นยกมือขึ้นลูบแก้มเขาเบาๆ ผิวมือเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่สัมผัสนั้นแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเปิดห้องนี้ การหายใจแรง ทำไมถึงทำแบบนี้เม ลูกของเรา เงานั้นส่ายหน้า ลูกของเราไม่ใช่ของเธอ ทันใดนั้นแสงเทียนดับวูบ ห้องทั้งห้องจมลงในความมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของการ และเสียงบางอย่างคล้ายหัวใจเต้นอยู่ใกล้หูเขา การพยายามก้าวไปข้างหน้ามือควานหาโทรศัพท์ นิ้วไปแตะโดนบางอย่างเย็นชื้น เขาคิดว่าเป็นผนัง แต่เมื่อแสงจากหน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือมือของใครบางคนที่ขาวซีดและเน่าเปื่อย มือข้างนั้นกำแน่นบางสิ่งไว้ เป็นสายสร้อยที่เขาเคยซื้อให้เมย์ในวันแต่งงาน สายสร้อยที่เขาคิดว่าหายไปนานแล้ว เสียงเด็กร้องดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจน มาจากใต้พื้นไม้ที่เขายืนอยู่ เสียงร้องนั้นแหลมสูง สั่นสะท้านไปทั่วห้อง การก้มลง เห็นช่องว่างระหว่างไม้กระดาน และในเงานั้นเขาเห็นดวงตาคู่หนึ่งจ้องขึ้นมา ดวงตาเล็กๆสีแดงสดเต็มไปด้วยความโกรธ เขาถอยหลังอย่างตื่นตระหนก แต่บางสิ่งคว้าเท้าเขาไว้แน่น แรงดึงมหาศาลฉุดเขาลงกับพื้น เขาร้องลั่นพยายามดึงขาออก แต่ยิ่งดิ้นแรงนั้นยิ่งแน่นขึ้น เงาของเมย์เดินเข้ามาใกล้ ในมือเธอถือสมุดบันทึกที่การทำตก เธอเปิดหน้าแรก เสียงกระซิบของเธอลอยในอากาศ ฉันสัญญาไว้กับมันว่าจะให้ชีวิตใหม่ ถ้ามันพาเธอกลับมา การพยายามจะพูดแต่เสียงขาดหาย เงาในพื้นเริ่มกลืนขาเขาเข้าไปทีละนิด ความหนาวเย็นแผ่ขึ้นมาจากใต้ดิน เหมือนถูกจุ่มลงในน้ำแข็ง เม่หยุดเธอขอร้อง แต่เธอไม่ตอบ เพียงยืนมองด้วยสายตาเศร้าปนรัก มันสายไปแล้วกัน ตอนนี้เธอเป็นของมันเหมือนฉัน เสียงเด็กร้องแหลมสูงขึ้นเรื่อยๆ พื้นไม้สั่นสะเทือน กลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบหายใจไม่ออก และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่สติจะดับ เขาเห็นใบหน้าของเด็กทารกในเงานั้น ใบหน้าที่มีดวงตาเหมือนของเขา แต่รอยยิ้มเป็นของปีศาจ การตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน บ้านทั้งหลังกลับเงียบงัน มีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคา และเสียงกล่อมเด็กที่ดังแผ่วเบามาจากชั้นใต้ดิน นอนเถอะลูกของแม่ พ่อของเจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงกล่อมเด็กนั้นค่อยๆแทรกซึมเข้าในอากาศ ละมุนแต่ชวนขนลุก ทำนองที่เมย์เคยฮัมเบาๆตอนเขากอดเธอในคืนแรกของการแต่งงาน แต่ตอนนี้ทุกถ้อยคำกลับฟังดูเหมือนคำสาป นอนเถอะลูกของแม่ เสียงนั้นทอดยาวละลายอยู่ในเสียงฝน การพยายามลืมตา เขารู้สึกถึงความหนาวที่กัดลึกลงไปในกระดูก น้ำเย็นบางอย่างไหลผ่านร่างเขา เหมือนร่างกายกำลังถูกดูดลงไปในโคลนเหนียวชื้น เขาพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงฟองอากาศลอยออกจากปาก แสงสว่างสุดท้ายที่เห็นคือดวงตาแดงคู่หนึ่งในความมืด จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ เวลาผ่านไปไม่รู้กี่ชั่วโมง การสะดุ้งตื่นขึ้นในความเงียบ เขานอนอยู่บนพื้นห้องใต้ดิน รอบตัวมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ลอดเข้ามาทางช่องระบายอากาศเล็กๆ เขาค่อยๆลุกขึ้น ร่างกายหนักอึ้ง เสื้อผ้าเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ ทุกครั้งที่หายใจเขารู้สึกได้ถึงกลิ่นเน่าหมักหมมในปอด เขามองรอบๆ โต๊ะไม้ที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ยังอยู่ แต่สมุดบันทึกหายไป และที่พื้นมีรอยเท้าเปื้อนโคลนขนาดเล็กจำนวนมาก เหมือนเด็กนับสิบเดินวงเวียนอยู่ตรงนั้น เสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง มาจากมุมห้องด้านหลัง เสียงหายใจถี่ๆเหมือนคนเพิ่งผ่านการร้องไห้หนัก เขาเดินช้าๆเข้าไป หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ตรงนั้นมีร่างหนึ่งนั่งพิงกำแพง ผมยาวรุ่ยร่ายปิดใบหน้า เสื้อผ้าฉีกขาดเปื้อนเลือด เธอขยับช้าๆก่อนจะเงยหน้าขึ้น เม ชื่อหลุดออกมาจากปากเขาโดยไม่รู้ตัว เธอยิ้มอ่อนๆเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝัน การเธอกลับมาแล้วเหรอ น้ำเสียงนั้นอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน แต่ในดวงตายังมีเงาดำไหวอยู่ลึกๆ เขาพยายามเข้าไปใกล้ แต่แล้วก็เห็นบางสิ่งอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เด็กทารกตัวเล็กผิวซีด ร่างนั้นไม่ขยับแต่ดวงตาเปิดกว้าง จ้องตรงมาที่เขา การรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น นั่นลูกของเราเหรอ เมพยักหน้า ลูกของเรา แต่ไม่ใช่แบบที่เธอคิด เธอลูบหัวเด็กอย่างอ่อนโยน ตอนที่ฉันรู้ว่าเด็กในท้องไม่ใช่มนุษย์ฉันพยายามจะหนี แต่ฉันหนีไม่ได้ ฉันสัญญาไว้แล้ว มันให้ชีวิตฉันกลับมา แลกกับสิ่งที่อยู่ในนี้ เธอแตะหน้าอกตัวเอง และตอนนี้มันต้องการเธอด้วย ทันใดนั้นเด็กในอ้อมแขนเริ่มขยับ เสียงหัวเราะเล็กๆดังแทรก เสียงนั้นทั้งใสและเยือกเย็น มือเล็กๆเอื้อมออกมาแตะขาของการ สัมผัสนั้นร้อนจัดเหมือนไฟ การร้องออกมา เขาพยายามถอยแต่ขาของเขาไม่ขยับ รอยแผลไม่ปรากฏขึ้นตรงผิวหนัง ลามขึ้นมาช้าๆเป็นเส้นสีดำ เมหยุดมัน แต่เมเพียงหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันทำไม่ได้ มันเลือกแล้ว เสียงเด็กร้องกลายเป็นเสียงหัวเราะชัดเจน โครงสร้างห้องสั่นสะเทือน ไม้เพดานเริ่มแตกร้าว แสงจากช่องระบายอากาศกระพริบวูบวาบ ในเงานั้นการเห็นเงาของผู้หญิงหลายคน ยืนเรียงรายอยู่รอบห้อง ทุกคนท้องโต และทุกคนมีใบหน้าเหมือนเมย์ พวกเธอพูดพร้อมกัน เราสัญญาไว้กับมัน และไม่มีใครหนีได้ การตะโกนสุดเสียง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องใต้ดิน แต่ไม่มีใครได้ยิน โลกภายนอกเงียบงัน ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เหมือนธรรมชาติเองก็ไว้ทุกข์ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างของเขาค่อยๆล้มลง ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบือน เมย์เดินเข้ามาก้มลงจูบหน้าผากเขาเบาๆ หลับเธอการ เธอจะได้อยู่กับฉันตลอดไป เสียงหัวเราะสุดท้ายของเด็กทารกดังขึ้นอีกครั้ง และในเงามืดของห้องใต้ดิน ไฟเทียนเล่มเดียวลุกวาบขึ้น เผยให้เห็นกำแพงที่เต็มไปด้วยชื่อสลักไว้ด้วยเลือด ชื่อสุดท้ายคือการ รุ่งเช้าวันถัดมา ฝนหยุดตก หมอกหนาทึบลอยคลุ้งทั่วหมู่บ้าน เสียงนกร้องแผ่วเบาเหนือ หลังคาบ้านไม้เก่าหลังนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมา เพื่อนบ้านเล่าว่าเห็นแสงไฟจากชั้นใต้ดินส่องลอดขึ้นมาทั้งคืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป จนกระทั่งเช้า ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่เอง ภายในเงียบสนิท บนพื้นมีเพียงรอยเท้าเปื้อนโคลนเล็กๆ เรียงไปถึงใต้ถุน ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ พวกเขาพบโต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง หน้าสุดท้ายถูกเขียนไว้ด้วยหมึกแดง ลายมือคล้ายของการ มีเพียงประโยคสั้นๆว่า ฉันอยู่กับเธอแล้ว และจะไม่จากไปอีก ใต้โต๊ะมีสายสร้อยแต่งงานของเมวางอยู่ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง สะท้อนกับจี้รูปหัวใจที่แตกร้าวตรงกลาง เจ้าหน้าที่ปิดบ้านหลังนั้นไว้ ไม่มีใครกล้าแตะต้องสิ่งของข้างใน ตลอดหลายเดือนต่อมา ทุกคืนฝนตก คนในหมู่บ้านยังคงได้ยินเสียงกล่อมเด็กเบาๆลอยออกมาจากใต้ดิน เสียงนั้นอบอุ่นและเศร้า นอนเถอะลูกของแม่ พ่อของเจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป และทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้น แสงเทียนเพียงเล่มเดียวในห้องใต้ดิน จะลุกวาบขึ้นอีกครั้ง ราวกับมีใครบางคนยังคงเฝ้ามอง รอให้ใครสักคนกลับมาบ้านนั้นอีกครั้ง